Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้าย
เกาฮีเป็นเด็กมากเลยอย่าไม่นะเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง เหยียบเปลือกกล้วยนั่นน่ะสิทำไมไม่รู้มาทิ้งตรงนี้ได้ยังไง เหยียบแล้วมันจะลื่นนะนาเปลือกกล้วยไม่มีโครงสร้างไม่เหมือนอย่างอื่นไม่เหมือนส้มไม่เหมือนมังคุดไม่เหมือนอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าโครงสร้างข้างในของมันเนี่ยมันจะมีความเป็นเจลอยู่
ไม่เหมือนไง อ๋อเหรอ
จริงๆมันถึงลื่นไม่งั้นพวกการ์ตูนการ์ตูนเนี่ยเขาคงไม่เอามาล้อกันใช่ไหมคะว่าเหยียบเปลือกกล้วยแล้วลื่น
ฉันรู้ฉันรู้ว่าเธอจะอธิบายแต่ว่าฉันอยากรู้ว่าใครเอามาวางไว้ตรงนี้
ทำไม ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวดูสภาพในการปลอกกล้วยแล้วเนี่ยดิฉันว่าคนที่เอามาวางคือคุณเคนเออใช่จัดการ
เคนแน่เลย สิ้นปีแล้วทำหน้าแปลกๆ
ใช่ดิฉันว่าคุณเคนก็จะมาแย่งแฟนคุณ จริงๆ
Did you know?
คำตอบของเรื่องนี้สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการแรงเสียดทานนะคะ แรงเสียดทานจะเกิดขึ้นเมื่อมีการเคลื่อนที่ของวัตถุซึ่งจะเกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุสองชิ้นเสียดสีกันในทิศทางตรงกันข้ามในชีวิตประจำวันของเราแรงเสียดทานนั้นมีอยู่รอบตัวของเราค่ะเช่นเวลาที่เราเดินนะคะรองเท้าของเราก็จะสัมผัสกับพื้นผิวของวัตถุนั่นก็คือพื้นตรงนี้เองจะมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นค่ะปกติเมื่อเราเดินอยู่บนพื้นผิวที่ขรุขระเล็กน้อยอย่างพื้นปูนซีเมนต์แรงต้านก็จะมีมากทำให้เราไม่ลื่นล้มแต่เมื่อเราไปเหยียบบนเปลือกกล้วยแล้วเกิดลื่นล้มนั้นก็แสดงให้เห็นว่าแรงเสียดสีที่เกิดขึ้นระหว่างรองเท้ากับเปลือกกล้วยนั้นมีน้อยกว่า และในเมื่อเจ้ากล้วยนี้คือตัวปัญหาเราต้องมาดูกันนะคะว่ามันมีอะไรพิเศษที่ทำให้เหยียบแล้วล้มได้ง่ายกว่าเปลือกผลไม้ชนิดอื่นๆเช่นเปลือกแอปเปิลหรือเปลือกส้ม ความลับของเปลือกกล้วยก็คือด้านในของเปลือกกล้วยนั้นจะมีส่วนประกอบที่เหมือนกระเปาะเจลซึ่งเป็นกระเปาะเล็กๆค่ะกระเปาะเหล่านี้นะคะจะประกอบไปด้วยสารที่คล้ายกับเจลประเภทโพลีแซคคาไรด์ปกติมันก็ไม่ได้ลื่นอะไรมากนัก แต่ที่มันลื่นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าแรงกดทับหรือตอนที่เราเหยียบมันเข้าไปนั่นเอง เยื่อบางที่หุ้มกระเปาะเล็กๆนี้ไว้อยู่มันก็เลยแตกออกทำให้เจลที่อยู่ในนั้นไหลมารวมกันกลายเป็นสารที่ก่อความลื่นสูงนั่นเองค่ะ และจากการทดสอบกับพื้นผิวที่ทำจากวัสดุที่แตกต่างกันจะพบว่าเมื่อเหยียบด้านในของเปลือกกล้วยก็จะมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ซึ่งก็ลื่นใกล้เคียงกับการเล่นสกีบนหิมะเลยทีเดียวค่ะแต่อย่างไรก็ดีนะคะก็ใช่ว่าทุกครั้งที่เราเหยียบเปลือกกล้วยจะทำให้เราล้มเพราะว่ามันมีปัจจัยอื่นประกอบอยู่ด้วย เช่นน้ำหนักหรือแรงกดบนวัตถุน้ำหนักมากแรงเสียดทานก็จะมากโอกาสล้มก็น้อยกว่า ไม่ใช่ว่าการเหยียบเปลือกกล้วยทุกครั้งจะทำให้เราลื่นเสมอไปนะคะ มันมีปัจจัยหลายอย่าง อย่างเช่นน้ำหนักที่เราเหยียบลงไป ถ้าเรากดทับลงไปเต็มเท้าเลยเนี่ย แรงเสียดทานมันเยอะ มันก็ไม่ลื่น อันนี้นี่เองมันเป็นปัจจัยในการออกแบบรองเท้าด้วย
อ๋อเหรอ รองเท้าก็เลยต้องให้มีแรงเสียดทานเยอะๆมีตะปุ่มตะป่ำ
ใช่ อ้าว ถ้าเผื่อว่า
ฉันรู้แล้วว่าใครทำนิ่ม
ถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมคะ
เคน
คุณผู้ชมไม่เชื่อ คุณผู้ชมไปพลิกรองเท้าดูนะคะ เดี๋ยวเราสองคนไปจัดการเคนก่อน นี่เลยค่ะ Facebook Twitter อีเมลนะคะ
เธอกินกล้วยกินได้
เขียนเข้ามาเราจะหาคำตอบมาให้ วันนี้ไปจัดการเคนก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเธอดักไว้ด้านนี้นะ
กลับมานี่เลยนะ
ฉันไปด้านนู้น
Did you know?